ตอนนี้เป็นที่ฮือฮากันเลย ตั้งแต่เปิดโฉมใหม่นะ เปิดโฉมนี้ออกมาเนี่ยเป็นเครื่อง 1.0 เทอร์โบ คนก็ฮือฮากันเยอะเลยนะครับว่ารถ อีโคคาร์เนี่ยถือว่าเป็นตัวแปรเลยนะ ที่ทำให้รถ อีโคคาร์เนี่ย มีอะไรมากมายมากกว่า อีโคคาร์ธรรมดา พอเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ย 999 ซีซี พ่วงเข้ากับเทอร์โบแล้วเนี่ย รีดกำลังสูงสุดออกมาได้ถึง 100 แรงม้าเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น ใครที่สงสัยว่า รถมันไม่ดีหรือเปล่า มันชนมาหรือเปล่า น้ำท่วมหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่นะครับ รถแบบนั้นเราไม่ซื้อเข้ามาในร้านเราอยู่แล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม My Boy นะครับ วันนี้ผมพามาชมรถอีกหนึ่งรุ่นเลยที่บอกเลยว่า เป็นที่นิยมกันนะ ในตอนนี้กับ NISSAN ALMERA 1.0 Turbo นะครับ ตอนนี้เป็นที่ฮือฮากันเลย ตั้งแต่เปิดโฉมใหม่นะ เปิดโฉมนี้ออกมาเนี่ยเป็นเครื่อง 1.0 Turbo คนก็ฮือฮากันเยอะเลยนะครับว่ารถ Eco Car เนี่ยถือว่าเป็นตัวแปรเลยนะ ที่ทำให้รถ Eco Car เนี่ย มีอะไรมากมายมากกว่า Eco Car ธรรมดา เดี๋ยวผมพามาชมทั้งสองคันเลย อย่างแรก คันนี้สีเทานะครับ เป็นตัว V นะครับ เป็นตัว V และสีแดงที่เป็นตัว VL นะครับ เรียกได้ว่าอยู่นี่นะครับ มีทั้งรุ่นท็อปแล้วก็รองท็อปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นท็อปนะ ตัวนี้ก็เป็นรองท็อปตามๆกันมาเลย ออปชั่น 2 คันนี้มีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ ดีกว่ากันยังไง มีอะไรดีบ้าง และจุดไหนที่เรียกได้ว่าเป็น signature ของรุ่น Almera 1.0 Turbo นี้เลย เดี๋ยวผมพามาชมทีละจุด อย่างแรกต้องบอกเลยว่าถ้าพูดถึง NISSAN ALMERA 1.0 Turbo นะ สิ่งที่คนจะนึกถึงอย่างแรกเลยก็คือแน่นอน ดีไซน์รูปลักษณ์นะครับ ดีไซน์รูปลักษณ์ที่บอกเลยว่า เปลี่ยนโฉมมานี้ดูสปอร์ตขึ้นเยอะนะครับ ดูโฉบเฉี่ยว ดูสปอร์ต เรียกได้ว่า คือแบบว่าแทบจะ แตกต่างกันสิ้นเชิงกับโฉมก่อนเลยทีเดียว นอกจาก ดีไซน์ที่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะมากก็คือเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ที่เปลี่ยนมาใช้เป็นเครื่องยนต์ 1.0 เทอร์โบพ่วงเข้ากับเทอร์โบแล้วแรงไหมนะ เพราะว่า โฉมเก่าเนี่ยตัว 1.2 ก็เป็น Eco Car ธรรมดาเครื่อง 1.2 นะครับ คนก็บอกกันมาว่า มันอืดนะครับ วันนี้ พ่วงเทอร์โบเข้าไปนะครับ จะแรงขึ้นไหม เดี๋ยวผมจะพามาชมทีละจุด อย่างแรกเดี๋ยวเรามาดู 2 คันนี้ก่อนเลยว่า มีอะไรแตกต่างกันบ้างในรุ่น VL และรุ่น V คันนี้นะครับ อย่างแรกที่สังเกตตาเปล่าเลยเห็นปุ๊บเลยนะครับ ก็คือ ไฟตัดหมอกคู่หน้า จะเห็นได้เลยว่าคันสีแดงที่เป็นรุ่น VL เนี่ยมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับ และในทางกลับกันนะครับ สีเทาที่เป็นตัว V เนี่ย ไม่ได้มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ นี่ก็เป็นข้อแตกต่างแรกแล้วนะครับสำหรับรุ่น V กับรุ่น VL นะครับ ที่มองแค่ด้านนอกก็รู้เลยว่า แตกต่างกันตรงไหนนะครับ อย่างที่สองนะครับ อย่างที่สองก็คือ เราจะมาสังเกตตรงที่กระจกมองข้างนะครับ ถ้าเราสังเกตที่กระจกมองข้างก็จะเห็นว่าของรุ่น VL คันสีแดงคันนี้จะมี Blind Spot ติดอยู่นะครับ เป็นโหมดป้องกันความปลอดภัยนะครับ เวลาที่เราอยู่ในเลนแล้วมีรถอยู่ในมุมอับ ในอีกเลนหนึ่งนะครับ มันก็จะมีไฟขึ้นโชว์ไว้ว่ามีรถอยู่ในมุมอับนะ ยังเปลี่ยนเลนไม่ได้ ซึ่งตัวนี้ตัว V ไม่ได้ให้มานะครับ มีแค่ในรุ่นท็อป VL เท่านั้น ตัว V ไม่ได้ให้มา แล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือถุงลมนิรภัยหรือ Airbag นั่นเอง ในตัว VL นี้นะเขาให้มาถึง 6 จุดด้วยกันนะครับสำหรับถุงลมนิรภัย 6 จุดนะครับ กลับกันนะครับในรุ่น V เนี่ยมีถุงลมนิรภัยให้แค่ 2 จุดเท่านั้น เรียกได้ว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยก็ต้องยกให้ตัว VL แน่นอนนะครับสำหรับเรื่องถุงลมนิรภัย นะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับที่บอกเลยว่าดูง่ายมากก็คือ สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ที่ท้ายรถเนี่ยจะมีเขียนไว้นะครับว่ารุ่นเนี่ย V Turbo นะครับหรือ VL Turbo นะครับ ก็จะเขียนเตือนไว้แต่จุดนี้นะครับ ก็เป็นการการันตีที่การันตีไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าบางที เจ้าของรถเนี่ยอาจจะแบบ ซื้อมาแปะอะไรเงี้ยมันก็ได้นะครับ มันก็ เรียกได้ว่า ไม่สามารถที่จะแบบว่าไปอิงตามตัวนี้ได้เสมอไปนะครับ เพราะมันก็มีขายติดใหม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากดูออปชันที่ว่าเป็น VL จริงหรือเปล่า ต้องดูออปชันตามที่ผมแจ้งไปเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมทีละจุดเลยนะ อย่างแรกจะเริ่มกันที่ตัว V คันนี้ก่อน ลองท็อปก่อนนะ จะได้เห็นความแตกต่างของตัว VL คันนี้เปิดขึ้นมานะครับ พื้นที่ด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าให้มาเยอะพอสมควรนะ สำหรับ Almera 1.0 Turbo คันนี้มีถาดรองมาให้นะครับ จากเจ้าของเก่า ถาดรองของอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์มีครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องปั๊มลมนะครับ หรือน้ำยาชุดเติมลมเนี่ยมีมาให้บล็อกขันล้อขอลากรถ มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ในรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่มียางอะไหล่นะ รุ่นใหม่ๆเขาจะไม่ใช้ยางอะไหล่กันแล้วนะ เพราะว่าสำหรับ ผู้หญิงอะไรเงี้ย ถ้าจะให้แบกยางอะไหล่มาเปลี่ยนอะไรเงี้ย ก็ จะลำบากหน่อยนะครับ แต่มันก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะสำหรับชุดปะยางฉุกเฉินคือ มันปะได้แค่ยางนะ แต่สมมุติว่ายางแตกเนี่ย จะเปลี่ยนไปก่อนเนี่ย มันก็ไม่ได้นะครับ ต้องโทรเรียกรถสไลด์อย่างเดียวนะครับ โอเค มาดูกันที่ห้องผู้โดยสารนะครับ ห้องผู้โดยสารเนี่ยก็ จะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าแล้วก็มีสีขาวที่เป็นลวดลายในการตัดนะครับ ในส่วนของ การเส้นที่มีลวดลายสีขาวตัดเนี่ยจะมีทั้งรุ่น V และรุ่น VL นะครับ แต่ว่าถ้ารุ่นหลังจาก ตัว EL เนี่ยไม่มีนะครับ มีแค่รุ่น EL รุ่น V แล้วก็ VL เท่านั้น ด้านหลังมีอะไรมาให้บ้างนะครับ เรามาดูกัน นี่เลยนะครับ ที่เสียบ USB มีให้ 1 จุดนะครับ มีให้ 1 จุดสำหรับที่เสียบ USB แล้วก็ที่ใส่แฟ้มเอกสารด้านหลังนะครับ ของคนขับมีมาให้ คันนี้บอกเลยว่าใหม่มากนะเนี่ย เบาะคนขับเนี่ยที่ พลาสติกหุ้มยังไม่เอาออกเลยนะครับ หรือแม้แต่ กระจกนะ กระจกที่เอาไว้มอง หรือที่บังแดดนะเขาเรียกที่บังแดดนะ ก็ยังหุ้มอยู่เหมือนเดิมยังไม่เอาออกเลยนะครับ เพราะฉะนั้น มันใหม่อยู่แล้วแหละนะ Almera 1.0 Turbo เนี่ย มันก็เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานนะครับ โอเค ห้องผู้โดยสารมาชมกัน ตัวกุญแจเป็นยังไงนะครับ ตัวกุญแจเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เหมือนกุญแจทั่วไปเหมือนนิสสันมาร์ชเลยนะ กุญแจ ก็เป็นกุญแจนิสสันทั่วไปนะครับ มาดูปุ่ม Push Start อันนี้อยากให้ดู ปุ่ม Push Start นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ตรงกลางเลยเนี่ย ปุ่ม Push Start จะอยู่ตรงกลาง ข้างๆกับตัวคันโยกเกียร์เลยนะ อันนี้เป็นสิ่งที่แปลกใหม่อีกอย่างหนึ่งเพราะว่า ไม่เคยเห็นนะครับ ปุ่ม Push Start อยู่ตรงกลางแบบนี้ ส่วนมากจะอยู่ที่ฝั่งขวาไม่ก็ฝั่งซ้ายของพวงมาลัย อันนี้อยู่ตรงกลางคอนโซลกลางเลยนะครับ มาเดี๋ยวลองสตาร์ทกัน โอเค นี่นะครับ ตัวพวงมาลัยก็อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ได้มีการหุ้มหนังมาให้เป็นพลาสติก PVC เฉยๆนะครับ แล้วก็มี multifunction ระบบคำสั่งเสียงนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอนะครับ มาดูคอนโซลกลาง ตรงนี้นะครับแดชบอร์ดตรงนี้ที่หุ้มเป็นสีขาวตรงนี้มานะครับ ตัวนี้มีแค่รุ่น V และ VL เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมีแค่รุ่นท็อปกับรองท็อปรุ่นอื่นๆไม่มีนะ รุ่นอื่นๆอีก 3 รุ่นเนี่ยไม่มี ตัวนี้มีมาให้แล้ว ยาวถึงนี่เลยเนี่ย ยาวถึงฝั่งพวงมาลัยฝั่งขวาเลยทีเดียว ตัวนี้ก็บอกเลยว่าสวยนะ ตัดกันได้ลงตัวสวยงาม โอเค มาดูที่จอกลางนะครับ จอกลางเนี่ยจะเป็นจอแบบทัชสกรีนเรียบร้อย จอทัชสกรีนเรียบร้อย มีโหมดอะไรบ้าง เดี๋ยวผมพามาชม แต่อย่างแรกที่อยากนำเสนอคือนี่เลย กล้อง 360 องศานะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า Bird Eye View นี่เป็นสิ่งที่แปลกใหม่มากในรถ Eco Car เพราะว่า ปกติแล้วรถ Eco Car เนี่ยมีกล้องมาให้ก็แจ๋วแล้วนะครับ อันนี้กล้อง 360 องศา อันนี้เป็นกล้องถอยหลังพร้อมเส้นกะระยะเนี่ย เวลาหมุนพวงมาลัยเนี่ย เส้นกะระยะก็จะหมุนไปด้วย อันนี้ถือว่าให้มาแล้วใน NISSAN ALMERA 1.0 Turbo คันนี้นะครับ โอเค ระบบทั่วไปนะครับ โอเค เมนูมีอะไรบ้างนะครับ AM FM Bluetooth USB มีหมดนะครับ ก็ใช้งานโหมดกลางวัน โหมดกลางคืน กล้อง 360 องศา มีทุกมุมนะครับ มุมซ้าย มุมซ้าย มุมขวา มุมหน้า มุมหลัง ก็มีทุกมุม ดีเลยนะครับ ระบบวิทยุใช้งานได้ปกติ เชื่อมต่อบลูทูธทุกอย่างได้นะครับ และยังรองรับ Apple CarPlay ด้วยนะ รองรับ Apple CarPlay ด้วย อันนี้ดี แล้วในส่วนเกียร์ตัวนี้เนี่ย เกียร์ที่เขาให้มานะครับ จะเป็นเกียร์แบบบอกเลยว่าเป็นเกียร์ Xtronic นะครับ Xtronic CVT การขับขี่บอกเลยว่าขับดีแน่นอน ขับ smooth ขับลื่น และยังมีโหมดสปอร์ตมาให้ด้วยนะ เป็น D step นะครับนี่ สมมุติว่าเราเข้าเกียร์ D แล้วกดตรงนี้ปุ๊บนี่จะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ กดที่ตรงนี้ตรงคันเกียร์ จะเป็นโหมดสปอร์ต โอเค โดยรวมภายในก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีเลยนะครับ ระบบไฟเนี่ย ต่างๆ ถือว่าจัดเรียงได้สวยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ หลายๆคนคงรอดูว่าห้องเครื่องมีอะไรบ้างที่ซ่อนอยู่ เดี๋ยวผมจะพามาชมเลขไมล์กันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูห้องเครื่อง คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 59,451 กิโลเมตรนะ ถ้าตีง่ายๆกลมๆเนี่ยก็ 60,000 โลนะครับ รถคันนี้ปี 2020 จดทะเบียน 2021 จดมกราปี 2021 นะ ปีนี้ก็มกรา 2022 ก็ เรียกได้ว่า เจ้าของเก่าเนี่ยใช้โหดพอสมควรนะ ใช้งานโคตรโหดอ่ะ 60,000 โลในปีหนึ่งนะครับ ถือว่าเยอะไหม เยอะนะครับ แต่ถ้าระยะการใช้งานก็บอกเลยว่ายังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ อ้าวเดี๋ยวผมพามาชมห้องเครื่องกันนะครับ คันนี้ NISSAN ALMERA 1.0 Turbo มาชมห้องเครื่องยนต์กัน โอเค เครื่องยนต์ของคันนี้นะครับที่ให้มาเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบ แบบ DOHC นะครับ ขนาด 1.0 ลิตรนะครับ หรือ 999 ซีซี ให้กำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 100 แรงม้านะ พอเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ย 999 ซีซี พ่วงเข้ากับเทอร์โบแล้วเนี่ย รีดกำลังสูงสุดออกมาได้ถึง 100 แรงม้าเลยทีเดียว บอกเลยนะว่า แรงแน่นอน รอบเนี่ยมาดีกว่าตัว 1.2 ลิตรแน่นอนนะครับสำหรับ เครื่องยนต์ตัวนี้ แล้วถ้าสังเกตนะครับจะเห็นว่าการจัดวางเนี่ย ค่อนข้างจะดูดีนะครับ และ ไม่มีฝาครอบมาให้ เพราะแสดงให้เห็นว่าการใช้งานเนี่ยเน้น การดูแลรักษาที่ง่ายและสะดวกนะครับ โอเค ถ้าพูดถึงเรื่องมือสองเราก็ต้องมาดูกันแล้วว่า ความเดิมความสวยเป็นไงบ้างนะครับ หลายๆคนอาจจะถามมาว่า เอ๊ะรถ 2020 เนี่ยทำไมเขาถึงขายนะครับ ทำไมถึงมาเป็นมือสอง เหตุผลเพราะอะไร รถมันชนมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมพามาชมเลย อย่างแรกน็อตนะครับ ดูที่ฝากระโปรงน็อตนะครับ ไม่เคยขยับนะครับ ไม่เคยมีรอยขยับเลย เนี่ย คานหน้าเนี่ย เม็ดอาร์คต่างๆนะครับ คานหน้า เม็ดอาร์ค สติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ เพราะฉะนั้นรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุ ไม่เคยมีน้ำท่วม ไม่เคยมีพลิกคว่ำแน่นอน นะครับ แล้วทำไมเขาถึงขายล่ะ คันนี้นะครับ ก็ จริงๆก็ด้วยเรื่องเหตุผลเกี่ยวกับเรื่อง ผ่อนไม่ไหวนะครับ ผ่อนไม่ไหวก็เลย ต้องขายออกนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมรถคันนี้ถึงเป็นรถมือสองนะครับ ทั้งสองคันเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมพามาชม VL กันบ้างนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่สงสัยว่า รถมันไม่ดีหรือเปล่า มันชนมาหรือเปล่า น้ำท่วมหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่นะครับ รถแบบนั้นเราไม่ซื้อเข้ามาในร้านเราอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านหลังกันก่อนเลยนะ โอเค ด้านหลังคันนี้นะครับ นี่ไงอีกหนึ่งความแตกต่างนะครับ ไม่มีถาดรองมาให้นะครับสำหรับตัว VL คันนี้ เพราะเจ้าของเก่าไม่ได้ซื้อมาให้ คันนี้ก็ไม่มีถาดรองนะครับ ส่วนเรื่องอุปกรณ์มีครบเหมือนกันนะครับ ปั๊มลม น้ำยาปะยาง บล็อกขันล้อนะครับ ขอลากรถมีหมดนะ เพราะฉะนั้น อุปกรณ์มีครบเหมือนกัน แต่ ถาดรองไม่ได้มีมาให้นะครับ นี่คือเสน่ห์ของรถมือสองนะครับ รถทุกคันไม่เหมือนกัน มีความแตกต่างกันนะครับ ภายในนะครับก็เป็นเบาะผ้าเช่นกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เบาะผ้าแล้วก็มีลายตัดเป็นสีขาว ดีไซน์ก็ ถามว่าสวยไหมก็สวยนะครับ ลงตัว แต่จริงๆ ถ้าตัวท็อปให้เบาะหนังมาเนี่ยจะดีมากเลยนะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นเบาะผ้าก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็พอเข้าใจได้ ลืมพูดถึงไปนะครับ ระบบ Smart Entry เพราะเป็นกุญแจรีโมทอยู่แล้ว แค่กดตรงนี้ก็ปลดล็อกหรือล็อกรถได้เลยนะครับ ตัวกระจกเนี่ย เป็นกระจกไฟฟ้าหมดทั้ง 4 บานนะครับ คนขับเป็นออโต้ แล้วก็ ปรับกระจกเนี่ย ซ้ายขวาไฟฟ้า กระจกมองหลังเนี่ย ปรับไฟฟ้าหมดนะครับ เซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกอะไรอยู่นี่หมดเลย พับกระจกได้ด้วยพับกระจกก็พับแบบไฟฟ้านะครับ ทั้งตัว V และ VL เลย มา เดี๋ยวมาชมกันหน่อยนะครับ โอเค นะครับสำหรับคันนี้ VL Turbo นะครับ อย่างที่บอกไปพวงมาลัยนะ ความแตกต่างพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับคันนี้ พวงมาลัยหุ้มหนังมาให้เรียบร้อย จับแล้วก็ กระชับมือดีนะครับ หัวเกียร์เช่นกัน หัวเกียร์ก็หุ้มหนังนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่างของทั้งสองคัน ออปชันทั่วไปก็เหมือนกันนะครับเนี่ยแดชบอร์ดเป็นสีขาวนะครับ ตัดกับตัว ที่เป็นสีดำนะครับพลาสติกสีดำ อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูหน่อยคันนี้ และแน่นอนนะครับว่าความแตกต่างก็คือเลขไมล์นะครับ รถทุกคันที่เป็นมือสองเนี่ยเลขไมล์ไม่เท่ากันแน่นอนนะครับ เพราะแต่ละคนใช้งานมาไม่เหมือนกัน คันนี้ ปี 2020 เหมือนกันนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 20,936 กิโลเมตรนะครับ รถปีหนึ่ง 20,000 โลถือว่าการขับขี่ทั่วไปเลยนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไร ใช้งานปกติทั่วไป แต่คันนั้นนะเยอะนะ คัน 60,000 เยอะ แต่ถามว่าการใช้งานเนี่ยใช้ได้อีกไหม ใช้ได้ยาวๆครับ ใช้ได้ยาวๆ ไม่มีปัญหา โอเค ทีนี้ ระบบทั่วไปเราได้ดูกันในคันนั้นแล้ว คันนี้ก็เหมือนกัน มีเช่นกัน เอาเปิดให้ดูหน่อย นะครับ เปิดให้ดูนะครับ ก็กล้อง 360 องศา อย่างที่บอกนะครับ กล้องถอยพร้อมเส้นกระยะ โหมดทั่วไปใช้งานได้ปกติ นะครับ เครื่องเสียง ใช้งานได้ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูห้องเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยว่าความสวยเดิมเป็นยังไงเนี่ย อันนี้หุ้มหนังมานะ ที่บอกไป แผงที่วางแขนเนี่ย ก็เป็นหุ้มหนัง โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมห้องเครื่องของคัน VL กันบ้างนะครับ สเปคไม่ต้องบอกอะไรนะครับ เพราะว่าสเปคก็เหมือนกันนะครับ เน้นความสวยเดิมมากกว่า ความสวยเดิมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยที่น็อตกันก่อนเลยนะครับ น็อตฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยมีรอยขยับเช่นกันนะครับ ไม่เคยมีรอยขยับ ไม่เคยมีรอยขันอะไรเลย เนี่ย ด้านข้างนะครับ แก้มซ้ายขวา คานหน้า เม็ดอาร์คสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบ ทุกจุดเหมือนกันกับคันนั้นเลย เพราะฉะนั้นเรื่องความสวยเดิมเรารับประกันนะครับ ว่าไม่เคยมีรถชนหนัก ไม่เคยมีรถพลิกคว่ำน้ำท่วมมาก่อน แล้วถามว่ารถกอไมล์ไหม ไม่กอแน่นอนนะครับ ถ้ากอคันนี้จะ 60,000 โลไหม ไม่แน่นอนนะครับ เราไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือกอเลขไมล์เนี่ยเราไม่รับซื้อนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องความไว้ใจเนี่ยไว้ใจเราได้นะครับ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งราคากันก่อนเลย 2 รุ่น 2 สี 2 คัน ราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ เริ่มที่คันนี้นะครับ 1.0 V Turbo นะครับ รถใหม่ป้ายแดง อยู่ที่ 599,000 บาท 599,000 บาท คือราคาออกรถป้ายแดงนะครับ วันนี้ผมขายเพียงแค่ 479,000 บาท 479,000 บาท ถูกต้องแล้วครับ ประหยัดจากรถใหม่ไปทันที 120,000 บาท มาในส่วนของ VL นะครับ VL Turbo คันนี้ตัวท็อป ป้ายแดงอยู่ที่ 439,000 บาท วันนี้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จัดให้ 499,000 บาท ประหยัดจากรถใหม่ไป 140,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นใครชอบรุ่นไหนชอบสีไหนก็เลือกดูได้ทั้ง 2 คันนะครับสำหรับวันนี้ ผม My Boy นะครับ ขอฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 063-693-0000 หรือ Line ID myboy 0053 นะครับ ตามที่ทิ้งไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ ใครนะครับที่สนใจก็ ติดต่อมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ตัวรถอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ หรือ เงื่อนไขการออกรถนะครับ ต้องใช้เงินดาวน์ไหม เครดิตเป็นยังไงนะครับ เอกสารต้องใช้อะไรบ้าง ทักมาสอบถามผมได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ใครนะครับที่สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามา เพราะบอกเลยว่า 2 คันนี้อยู่ไม่นานแน่ รถเทียบป้ายแดงราคาประหยัดกว่าเป็นแสนแบบนี้นะครับ นานๆมาทีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ